สวัสดีค่ะ
แล้วก็เห็น
มันคือแบบหัวเขา
อย่าตำเลย
นะ
อย่าตำ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทักทายทักทาย
นั่งเล่น
มื้อนี้ยากพี่น้องตากเขา ไปเกี่ยวเขามาตากเขา
อยู่บ้าน
ไปเกี่ยวเขามาตากช่วงนี้กำลังยากพี่น้องเจ้าว่ายากเขาเจ้าว่ายากแนวใดหลายเรื่องหลายราวหยุดไหลมาหลายมื้อ ติดภารกิจ ฝนกำลังไปเด้อ <laughs> แต่มันแดดดีอยู่ ความได้เกี่ยวมื้อนี้เขากินขวบเบิดยังวะ เก๋เก๋สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุยลม ยาก ติดธุระติดภารกิจ สองมือบ่ได้ไล่ บ่ได้ไล่พร้อมบ่ได้ไปหาพี่หาน้องพร้อมยาก ขอบคุณนะคะทักทายกันนะคะทุกคน ขันว่างก็เห็นหน้ารถละป้าควร ขันบ่ว่างหาย ยาก น้ำลูกน้ำหลานแน่อีหยังแน่ทั่วที่ป้าจ๋าอ้าวลงแล้วบ่ อาจ๋าลงแล้วเหรอ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ วันนี้มาทักทายกับเพื่อนๆสักหน่อยตากเขา ขอบคุณนะคะเล็บหนึ่งเล็บสองเล็บสามขอบคุณมากมาย รถไปจอดไว้เขากระต่ำ รถพอบานเราไปขนเขาไปจอดไว้ข้างทางรถมอเตอร์ไซค์รับในมันมาต่ำ มือก่อน มือนี้ก็ไปเกี่ยวเขาเจ้าของมา เอามาตากไว้นะ เขาบ่ไหลเขาหน่อยๆ ขอบคุณนะคะทักทายกันนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ น้องดาน้องดาสวัสดีค่ะโอ้ยปาดติดภารกิจยิ่งยาวเลย บ่มีเวลาเลย ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ
สวัสดีค่ะ
ติดภารกิจ
นั่งเล่น พี่ล่ะ
สองสามมือนี่เฮลสวัสดีค่ะ
ทำไร
ขอบคุณนะคะ ห่อนแดดตากข้าว วันนี้ตากข้าว
อายุเท่าไหร่กัน
ตากข้าวก็ขายข้าวไปด้วย ขายข้าวหอมมะลิสุรินทร์ไปด้วย เพื่อนๆท่านใดสนใจก็จิ้มตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ
อันนี้จักบาท
ห้าบาทค่ะ ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคน ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ พอได้ไปหาพี่หาน้องสองมือ แต่ก็ไปจอบอยู่หลังบ้าน แต่อีหนู อีหนูต้องเอาอันนี้หาอันลูก อันนี้ได้สองอันแล้วก็เอาอีกสามอัน อืม รถก็ยังมาท่านในแล้วเรื่องกันคนมาส้นเขาก็เจ็บเขาลงบ้าน ครบหรือยังลูก ยังไม่ครบเลย สอสายรุ่งสวัสดีค่ะเป็นไงสบายดีไหม ไม่ได้เห็นกันโดน ล้มล้ม อ้าว พวกเมื่อนะ พวกเมื่อติ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนี่ละเขาเลยเขาปลูกเขาปลูก อาพรสวัสดีค่ะ <laughs> ไปเงินอาพร ค่ายากบัดนี้ บ่ได้คุยกับหมู่ ค่าแต่ลบขายของ ขอบคุณค่ะชมจันทร์ บ่ยางยาก ร้านไปตลาดเจ้าของก็อยู่ผู้เดียวลบปีนลบไป บ่ได้ไล่สองสามมือขิดหอนหมู่ ยาก หลายเรื่องหลายราวภารกิจครอบครัวกุ้งสดสวัสดีค่ะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์มาแล้วจ้า <laughs> โฆษณาขายเขา <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ตากตากในทางคอนกรีตนี่ล่ะมันจั่งแห้งเร็ว แต่ต้องหมั่นกลับได้กลับไปกลับมาย่างเตะลงไปเตะลงมาหมดมื้อ หลานลูกหลานก็ มื้อนั้นมื้อวันที่สิบห้าบ่ ยากนำเขา มาไล่ยิงกันกลางวัน เจ้าของก็หลานพาหมู่มา ก็เลยตั้งแต่พู้นละมื้อพู้น ผัวก็จอดรถไว้เขาก็มาตำอีก คนตำก็เข้าโรงบาลบัดนี้ โอ้ หลายอย่างเลยบ่ได้ไปหาหมู่หาพวกเลย บัดนี้มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวอีกบัดนี้ โกศลสวัสดีค่ะ เลยมีแต่เรื่องยุ่งยุ่ง <laughs> โฆษณาขายข้าวเนาะแม่น <laughs> ตากข้าวก็โฆษณาขายข้าว ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อจะเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณน้องดา ขอบคุณน้องกุ้งสด ขอบคุณน้องโกศล ขอบคุณน้องนิว ขอบคุณยายจอย เฮ้ย ยายจอยป่ะนะ ยายจ๋า น้องเก๋เก๋ ใครอีกเนาะ เพิ่งคืนจ้าเพิ่งคืน พี่เพิ่งว่างยาก ภารกิจสองมื้อ บ่ได้ขึ้นบ่ได้ไปหาหมู่ คันเขาไปก็อยู่หลังบ้านเอา แต่เขาไปได้บ่กี่คน เขาไปบ้านน้องพรน้องเสน่ห์ แล้วก็น้องหมื่นน้องเอ็ด ได้ขึ้นซ้ำนี่ ได้เขาไปซ้ำนี่ละมื้อเมื่อวาน ยากบัดนี้ปวดหัวหลายเรื่องโพด ลูกหลานมันก็ดื้อ โอ้ น้อง น้องสอสายลุงอีกคนขอขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ภาษาอังกฤษภายนอกบัดนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล my friend thank you so much ภายนอกฮ้อนฮ้อนหลายมื้อละทั้งเช้าหนาว ยามไปตลาดหนาว ยามเว้นแดดแจ้แดดแจ้ง แต่มื้อวานก่อนฝนตกบัดนี้ ฝนตก ใครแต่เขาบ่ทันได้เกี่ยวมาคันเกี่ยวมาแม่นเอาเข้าบ่ทัน เพราะว่ามันเทมาเลยกลางเว็น รถก็ไฟหน้าแตกหน้ายุบ เขามาชน บ่ทันได้ไปคุยกัน อันมันบ่ทันแล้วเวียก อันนี้ก็ฟ้าวเกี่ยวข้าวนำ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่า ไลฟ์สดสักแป๊บหนึ่ง ก็จะลงไลฟ์พอได้คุยทักทายกับพี่น้อง
โอ้ยิงยินตัวจริง ยินตัวจริงด้วยนะ
มีไอติมด้วยว่าซั่น
ยายไม่กินไอติมเหรอ
ยายกินอิ่มแล้ว
ไม่กินใช่ไหม
เออ
ไม่ให้มาตรงนี้สักที
รีบไปไหนป้าควร <laughs> ขึ้นสักแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็สิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะพาลงแล้วไม่นานเอายี่สิบก็ได้ยี่สิบนาที พอได้ทักทายกับพี่น้องเนี่ย มื้ออื่นก็อาจจะได้ขึ้นอยู่มั่งคือ เขาเกี่ยวมาหมดแล้วหมดผู้หน้าแล้วล่ะ เกี่ยวมาแล้วขายเบิดแล้ว ตัวนี้เอาไว้เขาปลูก แต่ฝากอะเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งอยู่ไปตาฝนตกอยู่นี่ฮะคือสิบ่ตกคือจังใดก็บ่ฮู้เนี่ยบาดสิตกก็บ่สั่งเว้ยมาเลยบุบบับบุบบับนอนน้องนิว <laughs> บ่ได้ไปหาหมู่คิดฮอดหมู่อยู่ <laughs> อยากเข้าไปทักทายก็ก็บ่มันบ่มีเวลาคันมีเวลาก็เข้าลิฟต์โลดล่ะ เข้าไปหาผู้นั้นเข้าไปหาผู้นี้โลดอยู่บ่เป็นคิดฮอดหมู่ไทยชาแนลสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควร ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรคนรักเกษตรนะคะ ไทยชาแนลเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเด้อ เข้าไปซ้อมก่อนนะ
ย่าลูกเรามีแอบนี้เนาะ ทางเรา
ขอบคุณนะคะไทยชาแนลเจ๊เจ๊สวัสดีค่ะเจ๊คิดฮอดหมู่คิดฮอดหมู่คิดฮอดคือกันน้องนิวว่าแม่นอันบ่ได้ไปหาหมู่ก็คิดฮอดหมู่ได้กระจอบเขาไปซองเรื่อยอยู่ แต่ภารกิจมัน มันไปแบบ มันบ่มีโอกาสนะว่าง่ายโอกาสมันไปหากันยาก โอกาสเราไปหากันยาก เราเราเวลาว่างเรามันไม่ว่างเลย ก็เลยไม่ได้ไปหากันแผนกเคลียร์เขาก็บ่ทันมาสิได้ย่างเคลียร์เขาตากแดดได้นี่ ถึงเวลาเคลียร์เขาแล้วเวลาก็มัน ขอบคุณนะคะ น้องไทยชาแนลป้าเอาบ้านรองไปให้เด้อ แล้วก็ไปทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ป้า ป้าจะได้เอาบ้านใหญ่ไปทีหลัง แต่ก็นานหน่อยช้าหน่อยเพราะว่าป้า เวลาไม่ค่อยมี มีถ้ามีเวลาก็วิ่งบ้านเพื่อนไม่หยุด แลนบ่หยุดมาอีกแล้วไก่มาเคลียร์เขาอีกแล้ว เสน่ห์เสน่ห์สวัสดีนะคะ คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อโอ้ยไปไล่ไก่คนเด้อไก่เคลียร์เขานั่น เดี๋ยวก่อน คอมเมนต์บ้านน้องไทยก่อน ขอบคุณหลายเด้อจ้าขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณมากมายนะคะ คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อ คิดถึงเมื่อไหร่ก็แวะมาคือน้องโกศลว่าเนาะ คิดฮอดกันก็แวะมาหากันจั่งซี้ว่าคือป้าคิดฮอดป้าก็ไปหาจั่งซี้ว่า อ่ะ ไปหาเพิ่นไก่ชนก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ยไก่เต็มเขาเลยยะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ ร้อนน้องยาน้องยาสวัสดีค่ะ เมื่อย <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ขอบคุณน้องสนีขอบคุณป้าจ๋าขอบคุณน้องกุ้งสดขอบคุณน้องยาขอบคุณน้องดา ขอบคุณป้าจ๋าเนาะ น้องนิว น้องเก๋ ใครอีกเนี่ย น้องสอสายลุง ชูมือมาเด้อจ่าสิพาลงแล้วได้บัดนี้ ชูมือขึ้นมานี่ ชูมือขึ้นมาหาหน่อยจะได้ลงแล้วเนี่ยเจ๊บา น้อง อันไหนนอภาษาอังกฤษนี่ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ น้องกุ้งสดน้องเสน่ห์น้องเจวาน้อง ป้าจ๋าน้องเก๋ไทยชาแนล น้องดาน้องกุ้งสด น้องนิวน้องเสน่ห์ เสียติโอ้ยภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกเนาะ น้องสอสายลุง ใครอีกเนี่ย อ่า อ่านคำอ่านใกล้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจะเด้อชื่อมิวสิก อ๋อมิวสิกขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรคนรักเกษตรนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านถูกกำลังใจเด้อ ที่เขามาเยี่ยมยามถามข่าว ถ้าป้าว่างป้าก็ไปหาเพื่อนใหม่เขามาก็ขอให้ไปมิ่นใต้คลิปไปให้ป้านำป้าสิได้ไปหาเด้อแต่เด้อขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์นะคะทุกคน ไปแล้วเด้อจ้าเด้อไปแล้วเด้อคอยสิเคลียร์เขาได้ปะนี่ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ บัดนี้ก็สิเคลียร์เขาก่อน ไปเคลียร์บ่ทันทัว แล้วก็จิ ไปเลาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนำ ไปนอ อันนั้น ลบข้อความ ขอบคุณมากมายนะคะน้องเมินน้องเมินวันนี้จะเล่านิทานอีกไหมป้าจะไปแล้วนะ นิทานเสียอย่างเดียว อ่าพูดยังไม่ลื่นเท่าไหร่ก็มวนดี มวนดีมวนดี
อะไรนะ มันเป็น เต้นก่อนไงท่อนแรก
ไปแล้วเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> เขาสิบพัน ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะรีบไปไหนว่าสันมันขึ้นด้นแล้ว <laughs> กำลังมีเวลาน้องมือเอ้ยยากแห้งอุ้ยหลายเรื่องหลายเล่าทั้งว่าเรื่องอันใดตอนใดเป็นมุนๆมันก็ไปเกี่ยวเขามาอีกยากตาเขาอีกสารพัดสารเพยี่หัวเลยโหลดก็เลยบ่ได้ไปจอบบอนไผแต่ว่ากะไปจอบอยู่บ่ได้ลงไปจอบหมู่อยู่ขอบคุณนะคะยกมือบายบายได้แล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากมายขายอะไรวันนี้ขายข้าว <laughs> เออป้าอยากให้น้องเมินเขียนตัวหนังสือใหม่แหน่สิใหญ่จักหน่อยมันหน่อยมันหน่อยโพดแหมมันหน่อยโพดมันกะแนมบ่ค่อยเห็นตัวหนังสือปานใดจังซี่นะขอบคุณเด้อจะเด้อไปก่อนเด้อแยกย้ายกันซับสวัสดีมัดรวมทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณมากมายโอ้ยขายข้าวมะลิก่อนเด้อไปก่อนเด้อมัดรวมมัดรวมเอาน้องเมินจ๋าขอบคุณนะคะ
โอ้ย